50 with Meow สวัสดีค่ะ แล้วก็ Happy New Year สำหรับทุกๆท่านด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างปีใหม่ผ่านไปแล้วเนาะก็ช่วงปีใหม่ก็เลยไม่ได้อัดไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพราะว่าคิดว่าทุกคนคง ใช้เวลากับครอบครัวหรือไปท่องเที่ยวหรือไปอะไรกันก็เลยแบบว่า <laughs> อันนี้ก็อาศัยแบบว่าก็ พักผ่อนด้วยเหมือนกันเนาะก็อันนี้เหมียวเองนะคะ ก็คือคนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุ 50 ก็ตอนนี้เกษียณมาได้ 1 ปีครึ่ง เต็มเต็มแล้วนะคะ ก็ มีคนถามเหมียวมานะว่า เรียกว่าไงอ่ะคือ เงิน บำนาญของเหมียวอ่ะก็คือเงิน รายจ่ายของเราอ่ะ เราได้มาจากไหนอะไรประมาณนี้นะว่าเขาสงสัยว่าเอ๊ะ คือถ้าทุกคนรู้เนาะคือเราไม่ใช่ ข้าราชการเนาะไม่ใช่ข้าราชการแล้วก็ไม่ได้ทำงานรัฐวิสาหกิจ ทำงานบริษัทเอกชนที่ไม่ได้มี Provident Fund ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแผน กองทุนบำนาญของเรามันจะเป็นแผน เขาเรียกว่าส่วนบุคคล personal pension เนาะก็คือเป็นอะไรที่เรา จัดการของเราเอง ซึ่ง เราใช้เวลาในการตัดสินใจที่จะเกษียณเพียงแค่1 ปี เพราะฉะนั้นรูปแบบ ของกองทุนบำนาญของเราอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ perfect นะ แต่เพราะมันไม่ perfect นี่แหละ ก็เลยอยากที่จะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะว่าเราใช้ชีวิตได้ยังไง โดยที่ไม่มี บำนาญจาก เขาเรียกว่าสวัสดิการต่างๆ support เนาะก็คือทุกอย่างก็คือจากเขาเรียกว่าจากตัวเองสร้างขึ้นด้วยตัวเอง เราคิดว่ามันจะแบ่งประมาณเป็น 6 ข้อเนาะ6ข้อใหญ่ๆ ที่แน่ๆเลยทุกคน ต้องมีที่อยู่อาศัยเนาะที่อยู่อาศัยนี่คือ เป็นอะไรที่ เป็นเจ้าของหรือไม่เป็นเจ้าของหรืออะไรก็ได้ แต่เป็นที่อยู่อาศัยที่เราสามารถอยู่ไปได้ตลอดชีวิตโดยที่ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะมีใคร ไล่เราออกได้เนาะเพราะว่ามีบ้านอยู่ ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งเนาะ ก็คือไม่ต้องมาเสียค่าเช่าบ้านหรืออะไรหรือเป็นห่วงว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคือหนึ่งเราต้องมีบ้านอยู่ จะเป็นเจ้าของหรือเป็นอะไรก็นั่นก็สุดแท้แล้วแต่เนาะบ้านเล็กบ้านใหญ่อะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้เป็นบ้านที่เราสามารถอยู่ได้ ไปตลอดชีวิตแล้วก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะมาให้เรา ออกจากบ้าน หลังเนี้ยเนาะ สองก็คือต้องไม่มีหนี้ ก็คือต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินตัวเอง เคลียร์หนี้เคลียร์สินตัวเองให้เรียบร้อยก่อนที่จะเกษียณออกมานะ คืออีตอนที่เกษียณอะเนี้ยไม่มีหนี้ <laughs> อันนี้ไม่แนะนำนะ แต่พอเกษียณมาแล้วมีหนี้เพราะเนื่องจากจำเป็นที่จะต้องซื้อรถเนาะแต่ว่าเป็นอะไรที่เราคำนวณแล้วเราสามารถที่จะ รองรับตรงนี้ได้ก็เลยตัดสินใจ เพราะว่ารถมันมีความจำเป็นหลังจากที่เราได้เกษียณออกมานะ แล้วก็ อันที่สามเนี่ย อันที่สามก็คือ ต้อง วางแผนเกี่ยวกับเขาเรียกว่า <laughs> medical care เรื่องเกี่ยวกับ อะไรอ่ะ คือสุขภาพของเราเนี่ยนะก็คือ คุณ จะใช้ ประกันสังคม หรือจะมีประกันสุขภาพส่วนบุคคล หรือจะใช้บัตรทองก็คือเป็น เตรียมแผนการเกี่ยวกับ การรักษาพยาบาลของตัวเรานั่นเองนะว่าเราจะใช้แบบไหนนะเราตัดสินใจจะเลือกแบบไหนก็แล้วแต่ที่เราสามารถที่จะ จัดการได้เนาะอย่างตัวเราเราตัดสินใจที่จะใช้ ของประกันสังคมนะ เราจะบอกไว้เลยว่าเราคาดว่าเราจะไม่ได้ยื่นขอเงินบำนาญจากประกันสังคม เราจะจ่ายต่อ เพราะว่าเนื่องจากเราจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรา 39 เพื่อสิทธิการรักษา เรามีการรักษาต่อเนื่องอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนาะเพราะว่าเนื่องจากการเจ็บป่วยของเรา แล้วก็โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่รับบัตรทอง เพราะฉะนั้นเราเลย จำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิประกันสังคมในการรักษา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะรู้แล้วว่าเราจะไม่ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม เพราะเราต้องการจะใช้สิทธิการรักษาของประกันสังคมต่อไปนั่นเองเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือมันแล้วแต่คนเลยนะ ถ้าคนมีกำลังก็สามารถที่จะซื้อ ประกันสุขภาพเพิ่มเติมส่วนตัวส่วนบุคคลได้ หรือไม่ก็ใช้บัตรทองก็ได้อะไรก็ได้ อันนี้ก็คือเราก็เตรียมแผนไว้ให้กับตัวเองเนาะว่าอย่างน้อยๆเราเจ็บป่วยเราจะไปรักษาทางไหนยังไงเนาะ ต่อไปอันที่สี่ไหม อันที่สี่อันนี้สำคัญมากก็คือที่มาของรายได้ ที่มาของรายรับเนาะที่มาของรายได้ที่เราจะ ใช้ ในแต่ละเดือน ทุกคนต้องประเมินตัวเองว่าจะใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้ว ที่มาของรายได้ของเราอ่ะมัน cover มันเพียงพอกับตรงนี้หรือเปล่านะ อย่าง ไอเนี้ยคือมันสุดแท้แล้วแต่ละบุคคลนะ เพราะแต่ละคนอ่ะมันไม่สามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้แบบนี้ได้ เพราะหนึ่งการที่เราอยู่แต่ละที่แต่ละทางมันแตกต่างกันเนาะโอกาสเอาเรียกว่าโอกาสของแต่ละคนแตกต่างกัน แล้วพื้นฐานแล้วก็ความรู้ความเข้าใจในการที่จะลงทุนต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกัน อย่างของเราเนี่ยเราก็ขอเฉลย <laughs> เราขอเฉลยเนาะแหล่งที่มารายได้ของเราก็คือดอกเบี้ยเงินกู้เนาะเพราะเนื่องจากว่าเราอยู่ในเขตอุตสาหกรรมเนาะเราก็ จะสามารถที่จะมีแหล่งลูกค้าที่ต้องการที่จะ มีการกู้ยืมเงินอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะก็จริงๆแล้วเราก็ ทำตรงนี้มาตั้งแต่ก่อนที่เราจะ เกษียณเนาะมันก็เลยเราเฮ้ยเรารู้ว่าเฮ้ยเราจะสามารถดำเนินไปตรงนี้ได้แต่เราก็จะมี limit เราจะมีข้อจำกัดอะไรของเราอยู่นะก็คือเราก็ทำเพียงแค่แบบว่า คล้ายๆกับว่าพอที่เรา จะอยู่ได้เนาะ ตรงนี้ ทีนี้ถามว่าเราจะแนะนำแบบนี้สำหรับทุกคนไหม มันคงลำบากนะเพราะ ความเสี่ยงมันก็มีนะไอ้ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละแต่ว่าเอาที่ว่าทุกคนมองหาช่องทางให้สำหรับตัวเองว่า เราจะได้รายได้มาจากไหนแต่ถ้าอย่างบางคนใช้ประกันสังคมเนาะก็ถ้า55ก็อย่างน้อยๆเรายื่น บำนาญเนาะเรายื่นขอบำนาญเนี่ยยื่นขอเกษียณเนี่ยก็สามารถ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 5,000 ก็ถือว่าก็ช่วย support ได้ในระดับหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นบวกเข้าไปเป็นรายได้ของเราได้เนาะ บางคนมีบ้านเช่าอย่างเงี้ยมีบ้านเช่ามีอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าหรืออะไรประมาณอย่างนี้เนาะที่จะเหมือนหล่อเลี้ยงเราก็มีพี่คนหนึ่งเขามีคล้ายๆกับว่าเขามีสวนยางเนี่ยเขามีสวนยางเนาะเขาก็ให้คน ทำ แบ่งเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแล้วก็เขามีบ้านเช่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีบ้านเช่าแบบเป็นทาวน์เฮาส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บ้านหรูบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะมีรายรับในแต่ละเดือนที่พอที่จะดำรงชีพอยู่ได้นะ อันนี้เป็นจุดหลักเป็นจุดสำคัญที่ทุกคนจะต้องหา แล้วก็สำรองเอาไว้วางแผนเอาไว้หรือเริ่มทำเอาไว้นะ50แล้วหรือใครจะเกษียณตอนไหนก็ต้องวางแผนตรงนี้ไว้อย่างดีเพราะ ถามว่า ถ้าจะใช้ประกันสังคมอย่างเดียวอ่ะ 5,000 อ่ะนะ 5,000 ไม่น่าจะพอมันต้องมีที่มาของรายได้อย่างอื่นด้วยนะอาจจะเป็นแต่ถ้าอย่างคนที่เขาเป็นมี Provident Fund นะอาจจะมีเงินก้อน 10 ล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ manage เงินตรงนั้นเนาะ manage บริหารจัดการเงินตรงนั้นได้ อันนี้แล้วแต่ละคนเลย อันนี้เราจะพูดในมุมของคนที่ไม่มี Provident Fund เนาะแล้วก็ไม่ได้มีระบบบำนาญจากgovernment จากรัฐบาลอย่างเงี้ยมา support เนาะก็คือเป็นพนักงาน บริษัททั่วๆไปธรรมดาธรรมดาบริษัทเล็กๆ หรือแม้แต่คนค้าขายรายย่อยๆ อะไรประมาณลักษณะอย่างเงี้ยก็ดูเป็นไอเดียของเราเป็นตัวอย่างได้เนาะแต่ว่าที่มาของรายได้แหล่งที่มาของรายได้เนี่ย แต่ละคนน่ะต้องไปหาเอาเองว่า ตัวเองจะ ไปทิศทางไหนเนาะจะใช้อะไรประมาณอย่างนี้เนาะแล้วก็ ต่อไป ส่วนที่ 5 ส่วนที่ 5 เนี่ย จะต้องมีเขาเรียกว่า เงินนะตะกร้าเงิน จะมีตะกร้าเงินหลายๆตะกร้านะตะกร้าเงินก้อนหลายๆตะกร้าที่จะมาหยอด ที่จะมาหยอดให้เรา สำหรับของตัวเรานะในทุกๆ 4-5 ปีเนี่ยประมาณ 4-5 ปีเนี่ยเราจะสามารถ เอาเงินจากแต่ละตะกร้านะมาใช้ได้เป็นเงินก้อนซึ่ง ก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะแต่สามารถอยู่ได้ประมาณ 3-4 ปี 5 ปีอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือ เงินตรงนี้เราเอามาใช้กับอะไรเงินตรงนี้ก็คือ 1เราเอามาใช้เป็นค่าใช้จ่าย เป็นค่าใช้จ่าย รายเดือนตอนนี้แม่เรายังอยู่เนาะเรายัง support แม่อยู่ ก็จะเป็นส่วนที่ให้แม่ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์อันเนี้ยค่าใช้จ่าย fix อย่างเงี้ยรายเดือนนะเราจะแยกต่างหากจาก รายได้ที่เราได้ ในแต่ละเดือนเพราะว่ารายได้ที่เราได้ในแต่ละเดือนเรามีบางส่วนที่จะต้องปันไปจ่ายค่างวดรถด้วยเนาะมันก็เลยทำให้ คือถ้าจะใช้เงินก้อนนั้นทั้งหมดมันไม่ไหวมันไม่พอแต่เรามีเงินเขาเรียกว่าตะกร้าสำรองเนาะที่จะค่อยๆหยอดให้เราในทุกๆ 4-5 ปีเนี่ยจะมีมาก้อนหนึ่งแล้วก้อนล่าสุดเนี่ยก้อนที่เราเพิ่งเปิดเพิ่งเอามาใช้เนี่ย เมื่อประมาณสัก เดือนมกราเอ้ยไม่ใช่เดือนมีนาเนาะประมาณเดือนกุมภามีนาปีเนี้ย เราได้ใช้เงินก้อนนี้ เงินก้อนนี้จะเป็นเงินเขาเรียกว่า เวนคืนกรมธรรม์ มันสามารถเวนคืนกรมธรรม์ได้แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็ได้มาก้อนหนึ่งซึ่งเราก็มาจัดสรรว่าเฮ้ยมันน่าจะใช้จ่ายได้เสริมเข้ามาได้ในระยะเวลาประมาณ 3-4 ปี แล้วก็ส่วนนี้ก็จะสามารถที่จะมีไว้สำหรับแบบเงินสำรองเล็กๆน้อยๆอยู่ในนั้นได้ด้วยนะแต่อย่างเงินตรงนี้มาบางทีเราก็จะเอานำเงินบางส่วนในก้อนนี้ ตัวที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะนะเราก็จะเอาไปลงทุนเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเทรดทองบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆได้กำไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้นะก็คือเน้นที่ความปลอดภัยแล้วก็ ดูจังหวะเท่านั้นเองแต่ถ้าจังหวะไม่ดีก็ไม่ลงทุนก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะสูญเสีย เงินก้อนนี้ออกไปเนาะมันไม่ใช่เป็นเงินที่เราตั้งใจที่จะนำมาลงทุนแต่เป็นเงินที่ไว้สำรองใช้ ในแต่ละเดือนเป็นระยะเวลาที่แบบ 3-4 ปีอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย สำหรับของเราเนี่ยมันจะมีทั้งเงินประกันชีวิตนะเงินประกันชีวิตการลงทุนอะไรของเราเนี่ยมันจะมีเพราะว่าประกันชีวิตเราไม่ได้มีฉบับเดียวไงแล้วประกันชีวิตของเราเนี่ยเนื่องจากตัวเราเป็นคนโสดเนาะเราไม่ได้มีลูกไม่มีอะไรประกันชีวิตของเราเป็นสะสมทรัพย์ทั้งหมดสะสมทรัพย์บวกการลงทุนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเมื่อถึงกำหนดเวลาเราจะสามารถเวนคืนได้ เราก็จะมีอยู่หลายตัวแล้วเราจะมีซื้อ mutual fund น่ะก็คือกองทุนเนาะจากพวกธนาคารอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อเราลงทุนเอาไว้มา พักใหญ่แล้ว แต่ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวค่อยๆหยอดเข้าไปนะว่าในทุกๆเหมือนอย่างครั้งต่อไปเนี่ยประมาณอายุเรา55เราก็จะมีได้มาอีกก้อนหนึ่งอายุ60อย่างเงี้ยมาก้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็65มาอีกก้อนหนึ่งลักษณะนี้อย่างเงี้ยมันจะมีมาเรื่อยๆ65แล้วก็70อย่างเงี้ยเราจะมีมาอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีในรูปของแบบ เราลงทุนในทองอะไรอย่างเงี้ยทอง เก็บเอาไว้ด้วยเนาะ ก็คือมันเราก็จะวางหยอดเอาไว้ละเป็นตะกร้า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  ตะกร้านี้จะใช้เมื่อไหร่ตะกร้านี้จะใช้เมื่อไหร่ตะกร้านี้จะใช้เมื่อไหร่นะก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราชีวิตเรามันไม่ต้องกังวลมากอ่ะมันเฮ้ย รายได้เรามีเราก็ใช้ในรายได้ของเราก็แก๊กๆไปแต่ ที่แน่ๆเราจะมีก้อนเหล่านี้เข้ามาเสริมทับให้กับเราตลอดเนาะอันนี้ก็ แล้วแต่ <laughs> บุคคลนะว่าจะถนัดแบบไหนเนาะแต่ของเราก็คือตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจแต่เราเป็นคนเออเราซื้อประกันไว้เรา ลงทุนตรงนั้นตรงนี้เอาไว้แต่สุดท้ายเฮ้ยพอเรามานั่งเช็คนั่งคำนวณตอนที่เราที่จะวางแผนเกษียณเนาะเฮ้ย มันได้มันดีนะเออมันสามารถที่จะทำให้เราแบบว่า มีเงินเข้ามา ในชีวิตเราอะเรื่อยๆ คือตัวเราเองอะไม่ได้มีเงินก้อนมาก แต่เราจะมีเงินลักษณะอย่างเงี้ยที่จะเข้ามาในชีวิตที่จะทำให้ชีวิตเราน่ะมันคล่องมันไหลลื่นไปได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ต่อไปข้อไหนแล้วข้อ6ปะเออข้อ6ละก็คือ เราตัวเราเองเราจะมี ทรัพย์สินที่เป็น property เนาะเป็นที่ดินอย่างเงี้ยเป็นที่ดินเป็นบ้านอย่างบ้านที่เราอยู่หลังเนี้ยเราถือว่าเป็นลงทุนก้อนหนึ่ง เพราะแล้วเราก็มีที่ดินที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยที่ก็ถ้าขายก็ได้ราคาพอสมควรคือไม่ได้เยอะมากเพราะเป็นที่ดินต่างจังหวัดแต่ทำเลก็ดีก็คือถ้าขายก็สามารถอยู่ได้อีกเออนั่นแหละก็คือเราก็วางแผนชีวิตเราว่าเออเรามีที่ดินต่างจังหวัดด้วยอยู่สองก็คืออ่ะ ที่สำหรับสร้างบ้านเออที่สำหรับสร้างบ้านเพราะเราก็เป็นกังวลเหมือนกันว่าเราอยู่คนเดียวใช่ไหมถ้าอายุเราเยอะขึ้น50-60อย่างเงี้ยเราอยู่คนเดียวมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเราก็คิดว่าน่าจะย้ายกลับไปอยู่กับครอบครัวกับพี่น้องเนาะพี่น้องเราก็บริเวณที่ดินจะอยู่ติดกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะขายนะก็จะขายบ้านหลังเนี้ย ขายบ้านหลังนี้ซึ่งบ้านเราก็ทำเลก็โอเคนะบ้านเราอะทำเลติดกับ ใกล้มากนะใกล้กับถนนใหญ่อย่างเงี้ยเดินไปแค่2 นาทีถึงถนนใหญ่อย่างเงี้ยซึ่งเราก็คิดว่ามันก็ขายได้ราคาในระดับหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะไปสร้างบ้านที่ต่างจังหวัดที่เรามีที่ดินอยู่แล้วบ้านหลังเล็กๆนะ เพราะว่าก็แถวนั้นก็คือพี่น้อง อยู่ด้วยกันหมดอย่างเงี้ยก็ยังมีเงินเหลือที่จะสามารถทำให้เราใช้ชีวิตต่อไปได้นะแล้วก็เนี่ยแล้วเราก็จะมีที่ดินที่เขาเรียกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วเรายืนอายุยืนยาวจริงๆก็สามารถที่จะขายที่ดินเหล่านั้นยืดชีวิต ตัวเราเองต่อไปได้เนาะเพราะว่าอย่างก็รู้ว่าเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อะเวลาการขายอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานมันเป็นทรัพย์สินที่ไม่ได้คล่องตัวนะเป็นทรัพย์สินที่ เขาเรียกว่า ลำบากที่สุดในการขายอะ่ะแต่ถามว่า เราก็ต้องมีเอาไว้เพื่อ ถ้าเกิดใดๆเกิดขึ้นแล้วสิ่งเหล่านี้ทรัพย์สินเหล่านี้มันก็สามารถ ช่วยเราได้เนาะ ก็โดยประมาณของเราจะมีลักษณะอย่างนี้แต่ในตัวของเราเนี่ยอย่างน้อยๆเราต้องมีเงินฉุกเฉินนะเงินสดฉุกเฉินที่เราแยกเอาไว้ที่เราแยกเอาไว้อยู่ก้อนหนึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นเราสามารถนำเงินฉุกเฉินตัวนั้นมาใช้ได้แต่เราก็ถ้าเงินนำมาใช้แล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราจะเติมมันเข้าไปยังไงนั่นเองเนาะนี่แหละก็คือ เขาเรียกว่าแผน บำนาญส่วนบุคคลของเรานะอันนี้ ก็ ไม่อยากให้ทุกคนกังวลใจมากเกินไปเนาะลองค่อยๆเนาะถ้าอย่างคนที่อายุ40อย่างเงี้ย40เข้ามาฟังจะดีมากเลยนะเพราะว่าจะอย่างคนที่ไม่มี Provident Fund เนี่ยเราเชื่อว่าเยอะ เยอะมากที่ทำงานในระบบแล้วบริษัทไม่ได้มี Provident Fund อันเนี้ยก็ เราก็เจอหลายๆคนที่มีความกังวลว่าเขาจะอยู่ได้ยังไงเนาะ ก็ลองเอาไอเดียของเราไปใช้ เพราะฉะนั้นในการที่วันที่เรามีวันที่มีเงินเข้ามาในกระเป๋าตลอดนะ ให้คิดที่จะเก็บที่จะลงทุนไม่ใช่ให้คิดที่จะหาแต่เรื่องใช้ เพราะว่าวันที่เรา ทำมา หากินไม่ได้แล้วเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาเงินจากการที่เรา ลงพักลงแรงเนาะลงทุนลงแรงทำงานแล้วก็นำมาเก็บนำมาลงทุนเนี่ยต้องใช้เงิน จากอดีตตรงนั้น ก็นั่นแหละก็เลย วันนี้ก็เฉลย <laughs> นะว่าเรามีรายได้จากไหนในการที่จะ ใช้จ่ายก็คือ สรุปก็คือเรามีธุรกิจเล็กๆเนาะ ก็เป็น <coughs> เขาเรียกว่าดอกเบี้ยได้จากดอกเบี้ยเงินกู้นั่นเองเนาะแต่ไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่เป็น <laughs> ไม่ใช่เป็นขาโหดไม่ใช่ดอกไม่ใช่แบบ อะไรโหดๆอย่างนั้นนะเขาก็จะมีระบบระเบียบอะไรนั้นอยู่โอเคก็คลิปนี้ค่อนข้างยาว แต่คิดว่ามีประโยชน์ก็เลยตัดสินใจเนาะแล้วก็ไม่อยากทำให้เป็น2คลิปอะดูมันเยินเยอะก็เลยเนี่ยแหละรวบ ทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงบ้างก็ถ้าเกิดใครที่ มอง เรื่องการเกษียณไว้ก็ลองเอาคำแนะนำเนาะเอาไม่ใช่คำแนะนำสิเอารูปแบบของเราลองไปปรับใช้ดูกัน ก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีปีใหม่ นะจ๊ะ ทุกๆคน